คนกัมพูชาไม่พอใจที่ข้ามแดนไม่ได้ เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องตรึงกำลัง
ชายแดนเดือดนะคะ ไทยสั่งปิดด่านคลองลึก ฝั่งกัมพูชาช็อกคนตกค้างนับสิบ บรรยากาศหน้าแดนเงียบงันแต่วุ่นหนักนะคะ แรงงานนักเรียนพ่อค้ากระทบทันทีค่ะ สดจากชายแดนไทยกัมพูชาเช้าวันนี้นะคะ ด่านบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว สั่งปิดเต็มรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรถ ทั้งคนทั้งสินค้าคือหยุดหมด ยกเว้นนักเรียนและก็ผู้ป่วยนะคะ ชาวกัมพูชาหลายสิบคนติดค้างหน้าด่านกลับบ้านไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นทำไมต้องปิดด่วน เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2568 นะคะ กองทัพภาค